สวัสดีค่ะ วันนี้เพจของดีอิตาลีจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารอิตาเลียนจานหรูที่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน นั่นก็คือพาสต้าครีมเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะ ขอบอกว่าพาสต้าจานนี้เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วมาก แต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่ามันหอมอบอวลแล้วก็เต็มไปด้วยรสชาติที่โดดเด่น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเห็ดทรัฟเฟิลมากๆค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มี 5 อย่างเท่านั้นเองค่ะ เริ่มจากเนยใช้ปริมาณเล็กน้อยนะคะ ครีมสดใช้แบบ heavy หรือว่าเป็น cooking cream นะคะ ใช้ประมาณ 60-70 มิลลิลิตรต่อ 1 คนทานค่ะ เส้นพาสต้าชนิดที่เราชอบก็ประมาณ 80-100 กรัมต่อ 1 คนทานค่ะ พาเมซานชีสเนี่ยก็ใช้ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตัวเอกของจานนี้ซอสทรัฟเฟิลค่ะ ซอสทรัฟเฟิลแบบที่แอดใช้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นซอสเห็ดที่มีส่วนประกอบของเห็ดทรัฟเฟิลฤดูร้อนที่ดีสูงถึง 67% แล้วก็ผ่านการปรุงแต่งรสมาแล้วด้วยน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ กระเทียมเกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ เนื่องจากซอสครีมทรัฟเฟิลเนี่ยสามารถทำได้รวดเร็ว เราก็จะต้มเส้นพาสต้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือแล้วก็หย่อนเส้นพาสต้าลงไปต้มค่ะ ระหว่างรอเส้นสุกเนี่ยเราก็ตั้งกระทะแล้วก็ละลายเนยด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ซอสทรัฟเฟิลลงไปปริมาณตามที่เราชอบค่ะ ถ้าใช้ซอสแบบที่แอดใช้วันนี้เนี่ยซึ่งเป็นซอสทรัฟเฟิลชนิดเข้มข้น ใช้แค่ประมาณ 1-2 ช้อนชาต่อ 1 คนทานก็พอค่ะ ใส่ครีมลงไปค่ะ คนจนซอสทรัฟเฟิลเนี่ยละลายเข้ากันดีกับครีม ถึงตอนนี้ซอสของเราก็พร้อมแล้วก็อุ่นซอสรอไว้ระหว่างที่เรารอเส้นให้สุกนะคะ พอเส้นสุกดีแล้วเนี่ยก็เทน้ำออกแล้วก็ผสมกับครีมในกระทะได้เลยค่ะ ถึงตอนนี้ให้เร่งไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ แล้วผสมพาสต้ากับครีมซอสให้เข้ากันดีค่ะ ใส่ชีสพาเมซานแล้วก็ผสมจนซอสข้นขึ้นแล้วก็จับตัวเป็นครีมนะคะ ถ้าเห็นว่าซอสเนี่ยยังเหลวไปก็ให้ใส่ชีสพาเมซานเพิ่มค่ะ เพิ่มจนกว่าซอสเนี่ยจะข้นขึ้นเป็นครีมในระดับที่เราพอใจนะคะ ถึงตอนนี้พาสต้าครีมเห็ดทรัฟเฟิลของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะใส่จานแล้วก็ใส่ชีสพาร์เมซานเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์การทำอาหารอิตาเลียนง่ายๆด้วยตัวเองแบบนี้เนี่ย แอดก็ขอฝากขอกำลังใจช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพจของ ดี Italy YouTube Channel tuttomadeinitaly แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอาหารอิตาเลียนจานไหนที่อยากรู้วิธีทำว่าทำยังไงเนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ